พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ชัดเจนครับพี่เปียก
โอเคครับ
เซ็ตก็เรียกได้ว่าโอ้โหครับพี่เปียก เข้าใกล้
<laughs>
พันเจ็ดร้อย เข้าไปแล้วฮะล่าสุดนี้ก็บวกไปอีกสิบกว่าจุดนะครับจากจุดที่พี่เปียกแนะนำลูกค้าเรานะครับสามสิบพฤศจิกาเนี่ยผมจำได้พี่เปียกวันนั้นนะจนป่านนี้นะฮะเข้าใกล้เรียกได้ว่าโอ้โหมาหลายจุดแล้วครับพี่เปียกแล้วต่างชาติก็ซื้อไม่หยุดจริงๆนะฮะต่างชาติก็ยัง net buy ต่อเนื่อง
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ครับ ใช่ครับไม่ หยุด ไม่หยุดครับ
ครับพี่เปียกมีความเห็นเรื่องของหุ้นบางตัวหรือว่าบางกลุ่มไหมฮะที่จะนักลงทุนหลายท่านที่ตกรถตกเรือหรือว่าหาจังหวะเข้าใหม่นะเพราะว่าขายไปแล้วเนี่ยนะครับพอจะเข้าไปลงทุนอะไรได้ไหมฮะเรียนเชิญครับพี่เปียกครับ
ใช่ครับ ได้ ได้ครับได้ครับเอ่อตอนนี้สภาพตลาดโดยรวมเนี่ยฝรั่งจะเข้ามาซื้อนะครับคุณหมอเวลาเขาเข้าเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนแล้วว่ามันจะเข้าต่อเนื่องเป็นเดือนนะครับ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ไม่สนใจแนวต้านด้วยครับก็จะไล่เก็บซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บ
ครับ
เอ่อเวลาจะอยากรู้ว่าซื้อหุ้นอะไรเนี่ยเราย้อน เอ็น วี ดี อาร์ ไปดูตั้งแต่ต้นปีก็ได้ครับมันจะอยู่ในกลุ่ม พลังงานนะครับพวกน้ำมันปิโตรเคมี เอ่อแบงก์ ประมาณนี้ครับแล้วก็พวกไฟฟ้าอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหุ้นไฟฟ้าหุ้นน้ำมันหุ้นธนาคารเนี่ยขึ้น ลงยาก
ครับ อืม
สิแอดวานซ์ในวันก่อนลงมาให้ทีมพวดแล้วผมก็แป๊บเดียวผมซื้อไม่ทันเหมือนกันเข้าบิดแล้วไม่ทัน
ครับ
มันมัน อย่างที่เคยเรียนว่ามันมันจะซื้อยากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่จะเข้าซื้อจะเข้าซื้อเนี่ย
ครับ
อันนี้คำถามคือว่าแล้วแล้วเราควรจะเล่นกับฝรั่งไหมเอ่อจริงๆก็ควรเล่นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาหาหาดูว่าตัวไหนเล่นได้บ้าง
ครับ
แต่จริงๆหุ้นที่น่าสนใจที่สุดเป็นหุ้นในกลุ่มกองทุนนะหุ้นที่ บี อ่ะ
ครับ
เนื่องจากกองทุนเนี่ยเขาคายออกมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะให้ซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายสุดท้ายพอตลาดกลับขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำหุ้นมันก็ขึ้นไปอยู่ดีครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดู กราฟโดยรวมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต share screen นิดนึงครับ
ครับเดี๋ยวครับเชิญครับพี่เปียก
นะครับวันนี้เตรียมไว้ให้ นี่ครับเฟิร์บเฟิร์บ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องอันนี้ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับคือณขณะนี้หุ้นปันผล จะไม่ค่อยมีให้ซื้อแล้วครับหมอ
ครับ
เพราะว่าราคาจะขึ้นมาหมดแล้ว งั้นคนที่มีหุ้นปันผลก็ดูแล้วกันครับพอใจกำไรตรงไหนหรือจะรอปันผลก็ยังทำได้อยู่ อันนี้ก็มีหลายฝ่ายเหมือนที่คุณหมอบอกครับพอเซ็ตขึ้นมาที่ระดับ oversold oversold ของ SET จะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบขึ้นจริงมันจะไม่ไม่เกินเจ็ดสิบห้าไงครับเจ็ดสิบห้าบวกลบเนี่ย
ครับ
มันก็จะพักตัว ครับ เอ่อสำหรับหุ้น เล่นเก็งกำไรเนี่ยเต็มตลาดไปหมดขึ้นอยู่กับว่ากล้าซื้อหรือเปล่านะครับบางที่ผมเคยเรียนว่าบางทีอาจจะต้องขยับราคานิดนึง
อืม
เวลาที่ผมให้ผมผมให้เกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับไม่ให้ไม่ได้ให้เกือบทุกอาทิตย์ให้ทุกอาทิตย์เลย
ครับ
วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์หรือวันอังคารถ้าถ้ามีจังหวะบางทีพฤหัสศุกร์ก็ให้ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าเนี่ยแนวรับเนี่ยขยับให้ผมนิดนึงถ้าอยากได้หุ้น
ครับ
ส่วนวันนี้ที่จะมาคุยเนี่ยคือหุ้นที่เล่นรอบคือหุ้นที่กองทุนขายครับหมอ
ครับ
ยังมีรูมในการเล่นอยู่พอสมควร นะครับ หัวใจของการเล่นรอบ หุ้นไม่มีชีวิต แต่รายใหญ่ที่คุมมันมีชีวิต
ครับ
ราคาจะวิ่งไปตามวิธีคิดวิธีลงทุนของรายใหญ่
อืม
ตอนนี้กองทุนขายบางกลุ่มซื้อบางกลุ่มปกติเขาไม่ได้ขายแบบ แบบทั้งตลาดอยู่แล้วนะครับก็จะขายบางตัวซื้อบางตัวเราก็จะเห็นหุ้นชุดเบียร์ครับมีลงมีขึ้น ครับ
ครับ
เวลาเวลาเราจะเล่นรอบเนี่ยหุ้นที่เราได้ผลตอบแทนมากที่สุด หรือปลอดภัยที่สุดนะครับคือหุ้นชุด A กับหุ้นชุด B เหตุผลเพราะว่าเวลามันลงเสร็จแล้วครับมันจะขึ้น เหมือนเหมือนปูนใหญ่ที่เราเก็บกันเมื่อเดือนที่แล้วครับหมอ
ครับ
เดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นมาเองครับเพราะว่าโดย nature ของมันเนี่ยยังไงมันต้องขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บข้างล่างเนี่ยเราอดทนกับข่าวลบซะหน่อยนะครับ มันพอร์ตพอร์ตมันก็ไม่น่ากลัวอะไร
ครับ
บางคนเนี่ยจะมีปัญหาเฉพาะบางท่านที่ เอ่อความอดทน คือบางทีซื้อ ซื้อวันนี้ครับ บ่ายๆก็จะทนไม่ไหวแล้วอันนี้มันมันจะเล่นรอบแบบนี้ไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะการเล่นรอบต้องถือหุ้นหกเดือน แล้วไม่รู้สึกอะไร
ครับ
คำว่าไม่รู้สึกอะไรหมายถึงว่า ตัวอื่นขึ้นเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับตัวตัวอื่นขึ้นหรือเพื่อนซื้อเพื่อนได้หุ้นมาเดี๋ยวผมให้หุ้นไปสี่ตัวเองครับเพื่อนซื้อไปตัวนึงเนี่ยเอาเพื่อนขึ้นเยอะของเราทำไมไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
เราทนได้ไหมเราทนได้ไหม
ครับ
ถ้าทนไม่ได้เนี่ยมันก็จะอึดอัดสำหรับการเล่นรอบครับต้องต้องปรับ mindset ต้องวางวิธีคิดใหม่ แล้วตอนส่วนตอนขายเนี่ยก็ตั้งความพอใจไว้ครับง่ายๆจะเอา
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะเอามากกว่านั้นก็ต้องตลาดดีจริงๆอย่างช่วงนี้ตลาดดีก็อาจจะมากกว่านี้ได้ ตลาดไม่ดีเนี่ยซึมๆเนี่ยโอกาสจะได้แถวเกินกว่า
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยนะครับ
ครับ
เวลาขายมันมีเป้าหมายในการขาย อยู่สองเป้าหมายคือตามกราฟกับตามปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
ทีนี้ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่ผมจะเน้นสำหรับคุยวันนี้ คือถ้าถ้าตลาดดีอะครับราคามันจะทะลุเป้าหมายที่ที่นักวิเคราะห์ทางพื้นฐานเขาวางไว้
อืม
แต่ถ้าตลาดไม่ดีหรือไซด์เวย์เนี่ยมันจะไม่ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นราคาที่นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานให้ไว้จึง จึงไม่ไม่ไม่ทะลุก็ไม่ถึง
ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจ nature มันก่อน ส่วนกราฟเราก็ดู high เป็นแนวต้านด้านซ้ายถ้าไม่มีก็ถือว่าโลกข้างบนโลก
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการซื้อแบบเล่นรอบเนี่ยก็คือซื้อซื้อตามปัจจัยพื้นฐานนั่นแหละ หุ้นดีคิดว่าไม่เจ๊งแน่นอนแค่มันลงมาลึกเกินไปแล้วก็เก็บสะสมไว้ สุดท้ายเดี๋ยวก็ขึ้นไป ถึงแนวต้านไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานหรือการวิเคราะห์เชิงเทคนิคก็ขาย
ครับ
อันนี้คือหัวใจของการเล่นรอบ ต้องทำความเข้าใจก่อน อันนี้เป็นหุ้นที่ผมแนะนำเมื่อวันที่สามมกราคมเมื่อต้นตอนปีใหม่ขึ้นมา
ครับ
หุ้นที่เราเลือกสำหรับการเล่นรอบคือหุ้นที่ลงมาสักพักแล้วครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีก็มีแรงซื้อมีปริมาณการซื้อขาย ขึ้นพรวดใหม่ไงครับ
ครับ
เออคำถามคือไอ้แล้วพรวดนี้ได้ไหมพรวดตรงนี้ได้ไหม มันใกล้เกินไป
อืม
คือมันต้องปล่อยให้สะเด็ดน้ำเรียกที่เขาบอกปล่อยให้สะเด็ดน้ำ
ครับ
ต้องทอดระยะเวลาให้ให้แรงขายมันหมดแรง ปกติถ้านับ ก็จะประมาณสองครั้งจะจะระ rebound ใหญ่ๆสองครั้ง
ครับ
พอครั้งสองก็ตามตามได้แล้วว่าน่าจะใช่ของจริง
อืม
ซี พี เอฟ วันเนี้ย ตอนที่เราเราดูกันก็คือแถวๆประมาณ เอ่อยี่สิบห้าคราวนี้พอพอเราเห็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบเนี่ยถามว่าเอ๊ะเราจะไปขายตรงไหนเทคนิคบอกว่าให้ดูแนวต้าน
ครับ
แนวต้านเนี่ยดูง่ายมากเปิดกราฟหกถึงสิบสองเดือนมา แล้วตั้งสายตาให้ตรงๆนะครับเหลือบไปด้านซ้ายนิดนึงครับ
อืม
ยอดอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับแนวต้าน
ครับ
ถึงไม่ถึงอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับตลาดดีจะถึงจะทะลุตลาดไม่ดีก็จะไม่ถึงมันเหมือนปัจจัยพื้นฐานแล้วครับ
ครับ
อ่าเราก็ประเมินสถานการณ์เอาว่าโอเคอยู่ประมาณนี้นะสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย ถ้าเราซื้อยี่สิบห้าเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใช่ ถ้าเราซื้อยี่สิบห้าบาทไปขายสามสิบบาทก็ได้ห้าบาทก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคตามเป้าละ
ครับ
ซื้อเสร็จแล้วเราก็ถือไว้ครับ มันขึ้นมายี่สิบเจ็ดเราก็เราก็ยังไม่ขาย
อืม
ปัจจัยพื้นฐานดูที่ไหน ก็ไปดูที่ ไอ เอ Consensus พิมพ์ไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่า ซี พี เอฟ ไอ เอ เอ Consensus เท่านี้เองครับมันก็จะขึ้นมาให้แล้วปึ๊บมาเลย
ครับ
ดูที่ ราคา target นะครับ เราบอกเราจะขายสามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสองถามว่าเป็นไปได้ไหมบอกเป็นไปได้ครับเนี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานให้ target ไว้แถวๆนี้แหละ สามสอง สามสามยันๆเนี่ยเพราะนั้นเราเอาแค่สามสิบก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นี่วิธีการเล่นนี่คือวิธีการเล่น สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณก็ถือถือหุ้นไป มีเวลามีอ่านข่าวอ่านบทวิเคราะห์ของซีเว็บอ่านไปทำแค่นี้ไม่ต้องไปอ่านตัวอื่นเพราะเราถือหุ้นตัวนี้อยู่
อืม
คนคนเล่นรอบไม่ต้องไปหาข่าวอื่น เอ่อวันคืนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้นะครับตัวเลข inflation ตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาจะประกาศ เช้ามารีบไปดูข่าวไม่ต้องสนใจคุณสนใจเฉพาะหุ้น ซี พี เอฟ ตัวเดียวเท่านั้น
อืม
อ่าขึ้นเพราะว่าราคาหมูเอาคุณก็ไปดูราคาหมูอย่างเดียวเลยคุณดูข่าวราคาหมูอย่างเดียวเลย ราคาหมูราคาไก่ ราคาเอ่อ พวกนี้ขึ้นไหมถ้าขึ้นก็ใช่ก็ยังขึ้นต่อ
ครับ
เราก็พบว่าราคาหมูคงไม่ลงง่ายๆราคาไก่คงอีกนานระยะหนึ่งมีสามเดือนหกเดือนเอาแล้วเราแล้วเราขายทันทันอยู่แล้วเพราะว่ายังไงขึ้นไปสามสิบบาทก็ไม่เกินสามเดือนอยู่แล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวก็ใกล้ตรุษจีนแล้วพี่เปียก
นะครับ เออเนี่ยใช่ใช่หนึ่งหนึ่งกุมภาก็ตรุษจีนอีกแล้วเนี่ยมันจะลงได้ไงราคาหมูราคาไก่ไม่ลงหรอกนะครับอ่านี่ที่เราตามคือตามแค่นี้
ครับ
นี่เป็นไอเดียในการเทรดครับไม่ต้องไปสนใจข่าวอื่น ตัวตัวที่สองคือ โอ อาร์ เวลาผมเวลาผมซื้อผมจะให้ลงมาสักสองสามรอบเนี่ยผมจะโอเคละ
ครับ
แต่มันทะลุข้ามจริงจังเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บ
อืม
วิธีการเล่นรอบก็แบ่งออกเป็นห้าไม้ไม้ละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ค่อยๆซื้อไปข้ามแล้วก็ซื้อไม้หนึ่งแล้วก็นั่งรอใช่ไหมมันลงมาอีกไหมมันย่อบ้างไหม เราซื้อยี่สิบเจ็ดบาท วันนี้ลงมาสักยี่สิบหกบาทอ่ะเราหรือเรารอยี่สิบห้าบาทดีไหมก็นั่งคิดไปครับ ในระหว่างคิดก็ดูดูงบไปด้วยถ้าเราซื้อยี่สิบห้าบาท เราจะไปขายเท่าไหร่ โอ อาร์ ขายได้สามสิบสามเออได้มากกว่า ซี พี เอฟ ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ไหมก็นั่งคิดเอาครับ เป็นไปได้ไหมอย่าอย่าคิดเองนะครับดูด้วยว่า สามสิบสามบาท เป็นไปได้ไหม
อืม
โดยรวมๆก็ ก็อาจจะได้แค่สามสิบ
ครับ
แต่เนาะยี่สิบห้าไปสามสิบโอเคพอๆกับ ซี พี เอฟ เลยทีนี้คุณก็ทำหน้าที่เลือกแล้วครับคุณจะเล่น โอ อาร์ หรือคุณจะเล่น ซี พี เอฟ
อืม
มันราคาเท่ากันนะครับเลือกตัวเดียวพอแล้ว
ครับ ครับ
ในพอร์ตเล่นรอบก็ไม่ควรเกินสามตัว เราจะได้ตามข้อมูลได้ทัน นะครับ อีกตัวชื่อ อาร์ ซี แอล ที่ให้ไว้ตอนต้นปี
ครับ
วิธีการเหมือนกันครับเลือกหุ้นที่ข้ามเส้นมาแล้วครับ เริ่มยืนได้แล้วสี่สิบเก้าบาทนี่น่าสนใจ
อืม
กำไรดีเราดูงบแล้ว ค่าระวางเรือนะปีนี้ยังไงค่าระวางเรือก็ไม่ไม่ไม่หล่นอยู่แล้ว จะค่อยๆฟื้นตัวได้ซ้ำไป
ครับ
ปัจจุบันขึ้นมาที่ห้าสิบสามบาทตอนที่เราซื้อห้าสิบบาทเราจะขายตรงไหนเราขายหกสิบห้าบาทอันนี้ ซื้อห้าสิบบาทขายหกสิบห้าบาทนี่เราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเอาแค่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็แปลว่าหกสิบเราก็ขายแล้ว
อืม
การเล่นก็ก็อยากให้คือผมไม่อยากให้ไอ้เวลาตั้งขายแล้วอยากขายให้ได้สูงที่สุดเนี่ยผม ในชีวิตผมผมว่าทำยากมากถ้าเป็นไปได้อย่าคิดเรื่องนี้เลย
ครับ
เอาเป็นว่าคุณพอใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าดูสภาพตลาดเอาละกันคุณก็ขายไป
อืม
ไม่มีใคร วางบทวิเคราะห์ของ อาร์ ซี แอล ไว้ผมหาไม่เจอ
ครับ
ก็แปลว่ามันอาจจะอยู่นอกสายตาของนักวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานเอาเป็นว่าเมื่อไม่มี ก็ดูกราฟอย่างเดียวเลยเจอกันที่หกสิบบาทขาย
ครับ
คำถามก็คือเอ๊ะตรงนี้ซื้อได้ไหม ซื้อได้แต่ไม่ใช่คนเล่นรอบ
ครับ
เป็นนักเก็งกำไร วิธีการวางก็คือลงมาจากข้างล่างครับ พอวกกลับข้ามเส้นมาเนี่ยนะคนเล่นรอบก็จะเก็บข้างล่าง
ครับ
พอมาได้กลางทางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนักเก็งกำไรที่เขาจะเล่นซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป
อืม
บางทีคนเล่นรอบคนเก็งกำไรไปเก็บข้างล่างก็จะอึดอัด
ครับ
นะครับส่วนคนเล่นรอบที่เขาเก็บข้างล่างเขาไม่อึดอัด แต่เขาจะไม่กล้าซื้อตรงห้าสิบห้า
ครับ
เขาจะไม่กล้าซื้อละแต่คนเก็งกำไรเนี่ยลงห้าสามซื้อห้าสามขายห้าห้าเขาเขากล้าเล่น สองคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ สองคนนี้ไม่เหมือนกัน เช็คตัวเองดูให้ครบว่าตัวเองเป็นเป็นอะไร อาร์ ซี แอล ก็ไม่ไม่มีคนทำไว้นะครับส่วนตัวที่สี่คือตัว ไอ วี แอล
ครับ
ตัวนี้เราเห็นแล้วว่ามันยกโลขึ้นนะครับแล้วก็ข้ามเส้นมาแล้ว ทุกครั้งของการข้ามเส้นเนี่ยไปได้ไปได้ไกลพอสมควร
ครับ
อย่างน้อยมีมีสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ออกเพราะฉะนั้นตรงสี่สิบสามบาทผมก็คิดว่าผมจะขายแถวห้าสิบบาท ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแหละระบบผมมันจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเทรดตามระบบ
ครับ
วันนี้ขึ้นมาจะห้าสิบแล้ว ครับใกล้จะถึงจุดแล้วถึงจุดคนเล่นรอบเขาก็จะขายเขาจะไม่ซีเรียส เพราะถือว่าเล่นตามแผนมาเรียบร้อยแล้วก็ได้ไปแล้ว
อืม
ห้าสิบบาทเป็นไปได้ไหมบอกเป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ ในทางปัจจัยพื้นฐานเราเป็นไปได้
ครับ
ปัญหาคือเราพอเราให้ไว้สี่ตัวบางคนที่ซื้อ ไอ วี แอล ก็จะไปคุยกับเพื่อนที่ ไม่ได้ซื้อ ไอ วี แอล ว่าเขาซื้อ ไอ วี แอล คนที่ไม่ได้ซื้อไปซื้อ โอ อาร์ มันก็จะเครียดนะครับต้องทนความเครียดอันนี้นิดนึงทนความเครียดนิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะโดยหลักในการหาเราหาเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นแรงไม่แรงไอ้ตัวนี้ขึ้นภายใน ภายในหนึ่งสัปดาห์เองนะเนี่ยตัวนี้ขึ้นมาเร็วมาก
ครับ
ไอ วี แอล ได้ข่าวว่างบ quarter ที่จะประกาศ quarter สี่เนี่ยออกมาดี
อืม
เซ็ต พอเราจะเล่นรอบเราก็มาดูเซ็ตหนึ่งว่าเอ๊ะ เพราะว่าหุ้นที่เป็นขาขึ้นไอ้เซ็ตที่ตลาดที่เป็นขาขึ้นหุ้นเล่นรอบมันจะไปได้เร็วเหมือน ไอ วี แอล เมื่อสักครู่ไงครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นขาลงหรือ sideway เนี่ยหุ้นเล่นรอบมันจะอืดหน่อย
อืม
ตอนนี้แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับหมอครับตรง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ย
ครับ
ข้ามได้เนี่ยครับมันจะเป็นตัวเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คือจุดสูงสุด ในรอบหลายปีเลยครับ
ครับ
แล้วถ้าข้าม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จุดได้จะเป็น all time ตลาดหุ้นไทยจะเป็น all time high ในรอบ สี่ห้า ปี
อืม
นั้นโครงสร้างก็ตามดูว่า เออเราจะทำได้ไหมเราทำได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับมี fund flow เข้ามาไหมกำไรเราเนี่ย สรุปแล้วปีนี้ได้กี่บาทกันแน่ แต่ละแต่ละโบรกเกอร์เขาจะให้ไว้ แปดสิบห้าบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบห้าบาทแล้วแต่เราก็เอาตัวเลขที่เขาให้เนี่ยครับเก้าสิบบาทเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ คูณ พี อี สิบแปดเท่าสิบเก้าเท่าไปเราก็จะได้ target ของ SET Index แต่อันนั้นไม่สำคัญเท่าหุ้นที่เราจะเลือกจากนี้ไป
ครับ
พอเรามองหุ้นว่าเอ๊ะมัน potential มันขึ้นมากกว่าลงเนี่ย เราก็จะหาหุ้นที่เล่นรอบมาเพิ่ม คุณหมอให้การบ้านผมว่าพี่เปียกลองดูว่าตัวไหนเนี่ยมันมี upside ยังมี upside เหลืออยู่ วิธีการหา upside เนี่ยก็มีของ Bloomberg Consensus เนี่ย เขามีทำไว้ของของ ซี เจ ซี มีมีส่งให้เดี๋ยวผมจะส่งให้ในห้อง ไลน์ หมอส่องกล้องกับพี่เปียก ทุกวันจันทร์นะครับเดี๋ยวจะส่งให้อีกที
ครับ ครับ
ดูตามตารางขวามือเนี่ยครับหมอ ว่าตัวไหนมี upside อยู่เท่าไหร่จะเป็นตัวบวก
ครับ
เนี่ยครับเป็นสองตาราง ผมคัดไว้ให้ดูสี่ตัวเวลาเราเราเห็นตารางปั๊บเราก็เอา ไอ้ตัวเยอะๆเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยครับมานั่งดูดูกราฟนะครับ
ครับ
ตัวแรก ซี อาร์ ซี ครับ ซี อาร์ ซี มี upside อยู่ที่ ซี อาร์ ซี อยู่นี่ครับ
ครับ
มี upside เหลืออยู่อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
วิธีการดูนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่เข้าเงื่อนไขเทคนิคครับหมอคือมันไม่สามารถข้ามเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้
ครับ
ผมจะไม่เล่นหุ้นตัวนี้สำหรับการเล่นรอบ
อืม
เพราะว่าถ้าผมซื้อตรงตอนตอนที่ขึ้นขึ้นไปแล้วตรงสามสิบสี่เนี่ยผมเหลือ upside อยู่ประมาณทางเทคนิคนะครับ เหลือไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองผมว่าเสี่ยงเกินไป อันนี้วิธีการคัดนะครับ
ครับ ครับ
เช็ค ไอ เอ Consensus ดู นะครับว่า target อยู่เท่าไหร่ target ก็อยู่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าบาท
อืม
ก็จะทำ new high เกินไปกว่านี้หน่อยแต่ว่าเทคนิคเราให้แค่สามสิบเจ็ด เราคิดว่ามันน้อยเกินไปเราก็ไม่เลือก เราเป็นคนเลือกหุ้นเข้าพอร์ต ด้วยตัวของเราเอง
ครับ
อย่าให้ตลาด มันมาเลือกตัวมาให้เรา ถามว่าตลาดมาเลือกตัวมาให้เรามันจะเป็นอย่างนี้ครับหมอ พอหุ้นขึ้นบวกกันเยอะๆบวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เราก็ตกใจถูกไหมครับไอ้นั่นก็บอกให้ซื้อตัวนี้ไอ้นี่ก็บอกให้ซื้อตัวนั้นเขาเรียกปืนลั่นนะครับ
ครับ
ทีซื้อเข้าไปเลยกราฟก็ไม่ได้เช็คไอ้ไอ้ตัว consensus ก็ไม่ได้ดูเข้าไปเต็มพอร์ตไปหมด
ครับ
ดังนั้นคนที่เล่น หุ้นอย่าให้อย่าให้เกิดลักษณะแบบนี้นะครับหุ้นมันจะเยอะแล้วมันจะแก้ยาก มิ้นครับ มิ้นเราก็ตามดูเพราะว่านี่กำลังจ่อจะเบรกถูกไหมครับ
ครับ
ยี่สิบเก้าถ้าเบรกมาถึงสามสิบเราก็ซื้อทำไมไม่ซื้อตรงยี่สิบเก้าเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์ไงครับ
อืม
ทำไมเราต้องชัวร์เพราะว่าเราไม่ใช่รายใหญ่เราเป็นรายย่อยวิธีการชนะตลาดมีอยู่วิธีเรื่องระบุไว้ชัดเจนนะครับคือคุณต้องเดินตามรายใหญ่
ครับ
รายใหญ่เขาซื้อคุณก็ซื้อ ถ้าคุณแล้วเราจะรู้ไงว่ารายใหญ่ซื้อนี่แหละครับเนี่ยการยกฐานแบบนี้ครับการข้ามเส้นห้าสิบวันเนี่ยครับ
อืม
แสดงว่ามีรายใหญ่กลับเข้ามาซื้อมิน
ครับ
หน้าที่คุณก็ซื้อตามซื้อสามสิบ ไปขายสามสิบสี่ ได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาไหมนั่งคิดดู
ครับ
consensus ขายสามสิบสี่ได้ไหม ได้เพราะ consensus เฉลี่ยอยู่สามสิบเจ็ดมันสามสี่สามห้าขายได้แต่ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไหม เราเป็นคนเลือกเอาไหม ที ยู ข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้ว ที ยู ข้ามมาแล้วประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์เนี่ย ได้สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ โอเคไหม
ครับ
ยี่สิบสองบาทขายได้ไหมได้อยู่แล้วเพราะว่า average มันอยู่ประมาณยี่สิบ
อืม
โอเคนะครับเวลาเลือกปตท.ข้ามเส้นห้าสิบวันมาแล้ว เป้าหมายระยะสั้นอยู่สี่สิบเอ็ดตอนนี้อยู่สามสิบเก้าแค่สองบาทเองเอาไหม ฝรั่งเข้ามีโอกาสข้ามสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเอ็ดบาทไหมอันนี้นั่งคิดดูเป้าหมายของ เอ่อ นักวิเคราะห์ให้ถึงสี่สิบแปด ให้เยอะมาก
ครับ ครับ
แปลว่าถ้าข้ามสี่สิบเอ็ดได้รอบเนี่ยก็ไปยาวเหมือนกัน
อืม
จะเสี่ยงเล่นกับเขาไหมสำหรับปตท.
ครับ
จุดซื้อก็อยู่แถวนี้แหละครับสามแปด สามเก้าเนี่ย อีกอันหนึ่งเป็นบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ แต่ละโบรกเขาจะเขาจะมี cover ไว้กี่บริษัท
ครับ
ในนั้นเนี่ยเขาจะบอก upside ไว้ให้ว่าในในบทวิเคราะห์ของเขาเนี่ยเขามองว่าตัวหุ้นตัวเนี้ยมันมี upside เหลือเยอะ เขาจะเรียงให้เลยนี่ของ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ
ครับ
เราก็เลือกในนี้ครับเลือกในนี้มาเล่นโดยการเปิดกราฟวิธีมันจะเป็นเข้าระบบเดียวกันหมดครับ
ครับ
เปิดกราฟเราก็พบว่าเราสนใจดูโฮม ดูโฮมเหลือดูโฮมนี่เขาให้เป้าหมายทางเหลือไว้ตั้งสี่สอง upside จากราคาเป้าหมายนะครับ คือราคาเป้าหมายให้ไว้ เอ่อ target ให้ไว้ ประมาณสามสิบ สามสิบสามนะครับราคาอยู่ยี่สิบสามเนี่ยครับ
ครับ
เหลือเยอะ ดูกราฟแล้วบอกเฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ใช่ขาขึ้นยังไม่ใช่ยังไม่ใช่รอบยังไม่ใช่รอบของดูโฮมไม่เล่น
ครับ
ถึงแม้ว่าข้างบนจะเหลือเยอะแต่ก็ไม่เล่น
อืม
consensus consensus จะถึงยี่สิบเจ็ดไหมบอกถ้าไปก็ถึง consensus ส่วนใหญ่ให้ถึงสามสิบเอ็ด
ครับ
แต่ดูกราฟแล้วยังไม่มีรายใหญ่เข้าเก็บหุ้นตัวนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่เข้า บี ที เอส ยังยังไม่ยังไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น
ครับ
สยามซีเมนต์ สยามซีเมนต์ ฝรั่งเข้าราคาข้ามเส้นห้าสิบวันมานี่เข้าสูตรเลยนะครับ
ครับ
ซื้อสามเก้าศูนย์เราจะไปขายสี่สามศูนย์ ก็ได้ประมาณสี่สิบบาทก็ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาไหม สี่เอ่อสี่ร้อยสามสิบบาทเป็นไปได้ไหมบอกเป็นไปได้เพราะว่าเป้าหมายนักวิเคราะห์ทางพื้นฐานให้ถึงสี่เจ็ดสอง
ครับ
หมายความว่าถ้าข้ามสี่สามศูนย์ได้ก็ไปไกล
อืม
วิธีเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกปตท.เลือกปูนใหญ่แล้วแต่ชอบ
ครับ
จี ซี ครับซื้อหกสิบเอ็ดบาทตรงเนี้ยครับ ไปได้หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมายความว่าตอนนี้การเล่นรอบของหุ้นในตลาดมันไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละส่วนใหญ่จะเฉลี่ยที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนื่องจากมันขึ้นมาพอสมควรแล้ว ก็เลือกตัวที่เราชอบ หกสิบเจ็ดเป็นไปได้ไหมเฉลี่ยอยู่เจ็ดสิบเป็นไปได้ครับ ถ้าเก็บไว้เฉลี่ยอยู่เจ็ดสิบ
ครับ
อันนี้ ขออนุญาตอันนี้ประกาศขายหนังสือนิดนึงนะครับหมอครับ หนังผมหนังสือของผมเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ส่งพิมพ์อยู่นะครับจะเปิดจองวันครูเนี่ยครับสิบหกมกราคม ที่เพจแมงเม่าสำราญนะครับถ้าสนใจก็จองกันได้
ครับ
ยังไม่มีรายละเอียดว่าจองยังไงนะครับกำลังเซตทีมกันอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็น แนวคิดของการลงทุนยุคใหม่ฮะพี่เปียกไฮบริดนะฮะ
ครับใช่ครับ
เป็นยุคใหม่เลยฮะ สมัยก่อน
ที่เราใช้กันอยู่ที่เราใช้กันอยู่ก็ผสมกันนะ technical financial ผสมที่เล่าให้ฟังตลอด ที่ที่ที่ทำเพจกับหมอก็คือ คือ hybrid investing ครับคือใช้ผสมผสาน
ครับ นี่ฮะก็ อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะ เราคุยกันนะฮะในเดือนรู้สึกจะปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะ แล้ววันที่สามสิบนี่
ครับ
พี่เปียกนี่แนวรับมาเพียบเลยนะฮะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
พอดีพอดีลูกค้างงว่าไม่รู้เลือกตัวไหนดี
ใช่มาเต็มเลย <laughs> ส่วนใหญ่ก็
คือผมเห็นผมเห็นเยอะมากผมผมถ้าเป็นคือถ้าผมมีเงินหมดผมก็ซื้อเต็มนั้นหมดหมดทั้งพอร์ตนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าลูกค้าอยากให้เข้าใจว่า คือตัวเองต้องทำการบ้านไว้นิดหนึ่งว่าจริงๆตามหุ้นอะไรอยู่ผมให้เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
อย่างอย่างเมื่อวัน เมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อวานนี้เมื่อวันเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ให้ซื้อกราฟกับ จี พี เอส ซี
ครับ
คือถ้าผมถ้าคุณติดตามกราฟหรือ จี พี เอส อยู่ จี พี เอส ซี อยู่เนี่ยถ้าผมให้แนวรับซื้อได้เลยครับ
ครับ
ผมมั่นใจพอสมควรว่าราคาเนี้ย ไม่ขาดทุน
เอ่อหุ้นขาขึ้นนะพี่เปียกหลายตัวก็ขึ้นไม่ยอมลงทีนี้ไอ้นี่ความยากของนักลงทุนที่ ที่ขายไปแล้วแล้วหาจุดเข้าไม่ได้คือตรงนี้นะฮะพี่เปียก
ใช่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 
หลายหลายคนที่นั่งฟังตัวนี้ก็ตอนนี้ฟัง หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ท่านเยอะทีเดียวฮะสองเพจ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะ ก็อยากจะเอาตรงนี้นะฮะข้อคิดพี่เปียกสอนให้พวกเราใช้นะครับเพราะว่า เวลาขายอะไรไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าเรา บางทีใจร้อนนะขายขายหมูเนี่ยหมูแพงนะช่วงนี้ <laughs> หมูแพง
เออหมูแพงหมูแพง
ขายหมูไปเยอะแล้วก็เวลาจะซื้อกลับเนี่ยหาจุดเข้าไม่ได้ครับพี่เปียก แล้วก็เซ็ตก็โอ้โหวิ่งก็ไปจนนะฮะ
เออเออ
อาร์ เอส ไอ จะ overbought อยู่แล้วนะปัจจุบัน นี่แหละความยาก
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีพักตัวครับเดี๋ยวผมได้จังหวะแล้วผมก็แจ้งให้อีกทีเขาบอกขาขึ้นนะครับหมอเวลาซื้อต้องใจร้อนนิดนึง
ครับ <laughs> ครับ
เวลาขายให้ใจเย็นนิดนึงเป็นโดยหลักของมัน
ครับ ก็หวังว่าจะ
แต่ถ้าถ้าขาลงเนี่ยเวลาซื้อก็ใจเย็นใจเย็นเย็นเวลาขายก็ใจร้อนนิดนึงมันจะมีระบบของมันอยู่
ครับ ครับ ครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะฮะแล้วก็พวกเรานะฮะถ้าใครจะใช้บริการพี่เปียกนะฮะใช้บริการผมนะฮะ ทั้งพวกเราก็ทำงานด้วยกันก็ เชิญที่ ไลน์ Official นะครับเชิญที่ Google Form นะกรอกข้อมูลเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
มี เพื่อนนักทุนเข้ามาเรื่อยๆฮะทุกวันนะพี่เปียกแล้ว
อ่าเห็นเห็นเห็นทีมบอก
ทีมทีมงานเราก็ทีมงานเราก็ เรียกว่าเร็วมากนะเดี๋ยวนี้ก็บริการค่อนข้างเร็วมากฉะนั้นท่านที่จะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันพี่เปียกมีแนวรับแนวต้านให้
ครับ
ทุกสัปดาห์นะแล้วก็ทุกครั้งที่ที่มีความสำคัญนะไม่พลาดนะมาตลอดครับ
ใช่ใช่ จะไม่พลาด
ใช่ครับแล้วก็พวกเราก็
ไม่พลาดเพราะว่านั่งนั่งเฝ้าตลอดไม่ต้องห่วงครับเฝ้าให้เลยครับ
ครับแล้ว <laughs> พวกเราก็นั่งเฝ้านะนั่งเฝ้า
นั่งเฝ้ากันไป
กราฟนั่งเฝ้าอะไรต่างๆให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์กันฉะนั้นก็ก็เรียนเชิญนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเต็มที่เต็มอิ่มนะฮะสัปดาห์หน้าก็เหมือนเดิมครับถ้าไม่มีภารกิจก็พวกเราก็เจอกันเช่นเดิมนะฮะวันพุธนะฮะประมาณสองทุ่มนะครับใครสนใจคอนเทนต์อื่นนะฮะเพจพี่เปียกมีเกือบทุกวันนะ
ครับ ครับผม
มีเกือบทุกวันที่
อ่ามีมีสามวันสี่วันครับหมอ
ครับ
สี่วันก็ครบรวมหมอด้วยนะครับก็ประมาณสี่ห้าวัน
ครับ พวกเราก็ก็ให้บริการนักทุนเต็มที่นะแล้วก็อยากจะให้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับเอาละฮะคงจะ พอสมควรขอบคุณพี่เปียกมากครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับพี่เปียกสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับหมอครับ